เอาเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบครับ <laughs> ไม้คันแล้วครับ 10 ล้อครับตัวนี้เป็น10 ล้อเนาะ ว้าวเสียงเครื่องนี่ลั่นมาเลยครับ น่าจะ 1A ครับตัวนี้ ใส่อะไรเนาะหินคุกหรือเปล่าวัยรุ่นหินคุกครับ แบบนี้ แม่เดียวเนาะ อุ้ยเสียงลั่นไปเลยพี่น้อง รถสวยรถหล่อที่ภูเก้าง้อมครับ นาแห้วจังหวัดเลยเนาะ รถสวยวิวสวยด้วยเนาะ <laughs> เน้นที่วิวสวยด้วยครับ โอ้วันนี้ โชคดีมากครับ เจอพี่ใหญ่เนาะ ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่กับพี่ใหญ่เนาะ วัยรุ่นหินคุกครับ กำลังจะทำถนนเนาะ แสดงว่าวันนี้นี่หินคุกนี่วิ่งกันเยอะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับโค้งโหดๆเสียวๆวิวก็สวยครับ ใส่ตามน้ำหนักครับเพราะว่าหินคุกไม่เยอะเนาะ ไม่ได้แบกครับถ้าแบกนี่แย่ครับตรงนี้ น่ากลัวมากครับ ฝนก็จะ ตกอีกแล้วครับ แม่เดียวนี่ลงเร็วใช้ได้อยู่ครับ <laughs> เพราะว่าไม่มีน้ำหนักลูกมา ดันเนาะ ว้าวเสียงเบรกหรือเปล่า อุ้ย เสียงเบรกน่ากลัวแท้ลูกพี่ วัยรุ่นหินคุกครับกำลังทำถนนเนาะ วันนี้ ฝนตกนี่ก็ยังทำได้อยู่ครับ อยู่ด้านล่างนู่นครับนู่นเนาะ ขยับขยายถนนครับมันแคบเนาะ อุ้ยชอบเบรกครับเสียงชอบเบรกเนาะ เสียงชอบเบรกหรือเบรกด้านเนาะ มันไม่ใช่เสียงชอบเบรกก็แบบนี้ <laughs> ผมว่าเบรกด้านมากกว่าเนาะ ลงตรงนั้นได้นี่ก็โอเคแล้วครับ เนินจะไม่ชันเนาะ ลงตรงนั้นนี่จะเป็นพื้นราบแล้วครับ เอาโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ